สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเอ่อแนะนำดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็หาวิธีอยู่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออเรามีบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ก็คือเรานะมีบัญชีอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะผูกมันมันผูกพร้อมเพย์อะไรเนี่ย ที่เขาบอกว่าผูกพร้อมเพย์พร้อมเพย์เราทำกันหรือยัง วันนี้เราจะมีวิธีมาแนะนำเพราะว่าเราก็ลองไปทำลองไปทำดูแล้วมันได้ผลนะคะ เราก็เลยเอ้ยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ก็คือแค่แค่ว่าสมมุติว่าพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเรานะคะ ไม่รู้ว่าไปผูกมาหรือยังเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ธนาคารเนาะเริ่มแรกก็เลยก็มีแอปธนาคารนะคะ ต้องมีแอปธนาคารนะคะ ทุกคนเออวันนี้เรามีแอปธนาคารเราก็ขอใช้แอปกรุงไทยแล้วกันนะคะ อ่าคราวนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ อ่ะมาทำแอปธนาคารดูนะคะ เข้าไปที่แอป อันนี้เลย เราเข้าไปแอปกรุงไทยเลยนะคะ ทุกคน อ่า พอเข้ามาแอปธนาคารแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนเอ่อคราวนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเรื่องไปกดที่โอนเงินนะคะ ไปกดที่โอนเออโอนเงินปุ๊บนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนมันเป็นให้ใส่หมายเลขพร้อมเพย์แต่ว่าเราจะใส่เลข เอ่อสิบสามตัวนะคะ เลขบัตรประจำตัวนะคะ ประชาชนสิบสามหลักนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ก่อนเลยนะคะ เมื่อเราใส่เลขประจำตัวนะคะ บัตรประชาชนสิบสามหลักช่องบนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองแค่หนึ่งบาทก็ได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องโอนจริงก็ได้นะคะอ่ะลองใส่หนึ่งบาทเสร็จแล้วเราก็กดที่อ่าตัวนี้นะคะ ถัดไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ถัดไปอีกทีใช่ไหมคะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกทีหนึ่ง นะคะ เนี่ยมันจะขึ้นเลยนะคะว่าเอ่อชื่อบัญชีชื่ออะไรแล้วเขาก็จะบอกว่าพร้อมเพย์นะคะ หมายเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเอ่อบัตรของเรานะคะ เราได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ได้ผูกเนี่ยแสดงว่ามันก็จะขึ้นมันไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะทุกคน ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเช็คให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราได้เลยนะคะ เพียงแค่นำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะนำเลขสิบสามหลักนั่นแหละค่ะทุกคนเอามากรอกในช่องพร้อมเพย์นะคะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าโอเคเราพร้อมแล้วนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่ายังยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เราก็ต้องไปที่ธนาคารเนาะไปผูกให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็ค บัญชีเราง่ายๆว่าได้ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะคะ ทุกคนอ่าอันนี้ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะอ่าใครจะให้เราเช็คเนี่ยเราก็สามารถเช็คให้ได้แล้วโอเคถ้าไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะถ้าไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ